สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับเรานะคะในดาวนะคะ ก็จะมารีวิวพัสดุนะเราได้ไปครั้งแรกเลย นี่นะคะสาระของพี่มุกนะคะ พี่มุกใจดีมากเลยค่ะ ถ้าส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ เรามาแกะกันเลยไหมคะสามสิบเจ็ดบาท มาแกะกันเลยนะ นี่นะ ก็ตัดเลยนะ เราต้องมาตัดกันก่อน ตัด ช้อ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  เสร็จแล้วนะ นี่คนดูอะไรอ่ะ เป็นขนมปัง เป็นขนมปังนะ ดูจากแสง นี่ เป็นขนมปังลูกเจี๊ยบ หรือเป็น ลูกไก่ เหมือนเป็ด เหมือนอะไร ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว เขาก็แถมอันนี้มาให้นะคะ พวกกระดาษโน้ตอะไรอย่างนี้นะ นี่อันเนี้ยเป็น อันเนี้ยเราจำชื่อมันไม่ได้อะมันเป็นชีสอะ เป็นอะไรชีสชีสสักอย่างนะ แต่เรา มันอาจจะไม่ใช่ชีสก็ได้ แต่ตัวมันอะเป็นชีสอะไรเรียกมันว่าชีสนะคะ นี่ก็เป็นโน้ตกบนะคะ นี่นะ แล้วนี่ก็เป็น เป็นที่มันอยู่ในเรื่อง มิกกี้เมาส์อะค่ะ มิกกี้เมาส์นะเนี่ย ชื่อมัน ไม่โฟกัสเลยอะ มันไม่โฟกัสอะ ไม่ดี มันไม่โฟกัสเลยนะ มันมาโฟกัสแต่เราแล้วนะ เดี๋ยว มันไม่โฟกัสเลยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่นะคะ แล้วเราจะซื้อใหม่แล้วนะคะ เก็บไปก่อน นี่ นี่นะ เราจะมาแกะกันเลยนะคะ มันเป็นของฟู้ด เป็นอาหารนะคะ เป็นขนมปังแบบห้ามกิน เป็นแบบรวงข้าวนะ เป็นแบบของ เป็นแบบขนมปังที่เขาขายกันเลยนะเนี่ย มันจะมีนี่ด้วยตานะคะ นี่นะ เห็นไหม นี่ อาหารนะคะ เป็นอาหารกินได้นะ ขนมปัง แล้วก็มาแกะกัน แล้วเราอัดแล้วรอบนึง แต่ว่าเสียงมันมีเสียงรบกวนเราก็เลย ลบทิ้ง นี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจ เก็บแพ็กเกจก่อนนะ แพ็กเกจยับ นี่ แพ็กเกจเราด้านหลังด้านหน้า มันก็ไม่ค่อยหอมนะ มันเป็นแบบเหมือนน้ำยา พวกน้ำแบบกลิ่น กลิ่นเหมือนน้ำยาทาเล็บนะ มันก็เหนียวเหนียวอ่ะ มันเหนียวมือ มันติดติดมือนะ นี่ นี่นะ มันก็นิ่มๆ นิ่มๆ สโลว์นิดนึงนะคะ แล้วถ้าเราไปแช่ตู้เย็นจะสโลว์มากเลยนะ อันนี้เราซื้อมาราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ใหญ่ ใหญ่กว่ามือเราอีกนิดนึง พี่มุกขายถูกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มพัดพัดพัด ครั้งหน้าเราอาจจะไปซื้อเป็นมินเนี่ยนนะคะ พี่หมู พี่มุกบอกว่ามันเป็นของแท้ สโลว์ บางอันมันก็น่าจะมีแถบหรือไม่มีแถบก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ จะซื้อคาบิด้วยของพี่มุกขายถูกมากเลย แต่ไม่รู้ว่าถ้าคลิปหน้าพี่มุกเอามามันจะราคาเดียวกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็เต่านะคะ เต่าโทโต้หรือเต่าน้อย โทโต้ นะ เราจะรอซื้อจากพี่มุกนะคะ เราต้องเก็บตังค์ด้วย นี่นะ อันนี้คุณแม่เขาเป็นคนเซ็นเลยนะคะเนี่ย เขาเพิ่งมาส่งประมาณสักสิบเอ็ดโมงสิบห้านะคะ นี่นะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมง สามสิบสี่แล้วนะคะ นี่ แล้วเราลาไปก่อนนะคะ กับสกุชชี่พัสดุของเรา บ๊ายบาย นะ เก็บก่อน เก็บก่อน บ๊ายบาย